หลวงตาบัวที่ซึ้งมากตื่นนอนขึ้นมาปั๊บถึงคุณพ่อแม่แล้วนะ แต่ก่อนเราก็ไม่ได้คิดการเรียนเราก็เรียนแต่ไม่ได้คิดลึกซึ้งที่คราวนี้ลึกซึ้งสั่งซึ้งมาซึ้งสุดหัวใจ เรื่องการปฏิบัติธรรมเข้าถึงตัวจริงจริงๆพ่อเป็นพ่อแม่เป็นแม่คุณเป็นคุณจริงๆมหาคุณคือพ่อคือแม่ เพราะฉะนั้นท่านจึงยกขึ้นว่าพ่อกับแม่นี่คือพระอรหันต์ของลูกเรายอมกราบไหว้เลยเชียว ใครจะสละเป็นสละตายยิ่งกว่าพ่อกับแม่สละเพื่อลูกนะสุดยอดสุดยอดเลยยิ่งคนทุกข์คนจนในแล้วยิ่งลำบากลำบนในการเลี้ยงลูกมากใช่ไหมล่ะ ทั้งจะหาให้ลูกอยู่ลูกกินทั้งจะหาให้ศึกษาโรงเรียนพ่อแม่ติดหนี้ติดสินพลุงพลังมามากน้อยเพียงไรไม่ได้คำนึงขอให้พ่อให้ลูกของตัวดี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 ท่านั้นเป็นพอเป็นพอนี่คือความสละของพ่อของแม่ชีวิตจิตใจสละให้ลูกทั้งหมดแล้วเหตุใดจะไม่มีบุญมีคุณต่อพวกเราใครไปทำมีความขัดแย้งต่อพ่อต่อแม่ไม่เห็นบุญคุณพ่อแม่นั่นคือคนสร้างความจมให้แก่ตัวเองจะเจริญขนาดไหนก็ไปเถอะคนคนนั้นไปไม่รอดว่างั้นในตีกาไว้เลยว่าไปไม่รอดเศรษฐีนี่ไปไม่รอดเขียนไว้เลยไม่เป็นอย่างอื่น